เรื่องเรือด เรือดเป็นแมลงที่ชอบดูดเลือดคนเป็นอาหาร ปัจจุบันเราแทบจะไม่รู้จักว่าตัวเรือดเป็นอย่างไร เนื่องจากไม่มีรายงานการระบาดมาหลายสิบปี แต่ในระยะ 4-5 ปีที่ผ่านมา เริ่มมีข่าวการพบตัวเรือดบ่อยมากขึ้น ตามรถไฟที่วิ่งเส้นทางระหว่างกรุงเทพไปภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนการรถไฟต้องหยุดรถไฟชั่วคราวเพื่อกำจัดตัวเรือดในตู้โดยสาร นอกจากนี้ยังพบเรือดตามโรงแรมต่างๆ เพราะติดมากับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เป็นเหตุให้ตัวเรือดระบาดตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทย อย่างเช่น กรุงเทพ ชลบุรี เชียงใหม่ ภูเก็ต และกระบี่ เรามารู้จักหน้าตาของตัวเรือดกันก่อนดีกว่า เผื่อว่าพบมันที่ไหนจะได้รู้ว่าเจ้าตัวนี้เป็นอันตราย เรือดเป็นแมลงที่มีขนาดเล็ก ลำตัวกว้างเป็นรูปไข่และแบน ตัวเต็มวัยจะมีลักษณะลำตัวแบนรี สีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม ยาวประมาณ 5-6 มิลลิเมตร มีขา 6 ขา ส่วนหัวสั้นมีหนวดสีปล้อง มีปากแบบเจาะดูด ลักษณะเป็นปล้อง 3 ปล้อง สามารถพับเก็บไว้ในร่องด้านใต้ลำตัวได้ เมื่อต้องการดูดเลือดจึงยื่นออกมาแทงเข้าไปที่ผิวหนังของคนหรือสัตว์ หลังจากดูดเลือดแล้วลำตัวจะมีสีคล้ำยาวรีเหมือนเมล็ดข้าวสาร และมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 5 เท่า ถ้าถูกดูดกินเลือดจะรู้สึกเจ็บในบริเวณที่ถูกกัด เราจะมองไม่เห็นตัวเรือด แต่ที่ผิวหนังจะมีรอยผื่นแดง และต่อมาก็จะเกิดเป็นผื่นแพ้ ถ้าเกิดอาการคันและไปเกามากๆ ผื่นจะยิ่งอักเสบจนเกิดการติดเชื้อซ้ำ ทำให้รอยแผลหายยากขึ้น หยุดก่อน ถ้าคิดว่าโดนกัดแล้วแค่เป็นแผลคงไม่เป็นไรมั้ง เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าเรือดเป็นพาหะในการแพร่เชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะในโรงพยาบาล และยังได้มีการค้นพบเชื้อไวรัสตับอักเสบบีในตัวเรือดด้วย แต่ยังไม่มีรายงานแน่ชัดว่าการถูกเรือดกัดจะนำไวรัสนี้ไปสู่คนได้ สำหรับสัตว์ปีกอย่างไก่ ไก่งวง และนกพิราบ ก็ทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ เรือดมีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบไม่สมบูรณ์ ประกอบด้วยระยะไข่ ตัวกลางวัย และตัวเต็มวัย เรือดตัวเมียวางไข่ได้วันละ 1-5 ฟอง และอาจวางได้ถึง 12 ฟองต่อวัน ตลอดชีวิตเรือดตัวเมียสามารถวางไข่ได้มากถึง 500 ฟองเลยทีเดียว บริเวณที่เรือดชอบวางไข่ ส่วนใหญ่จะเป็นตามขอบหรือซอกมุมต่างๆของบ้านและเฟอร์นิเจอร์ เช่น ที่หัวเตียง ใต้ไม้หัวเตียง ขอบเตียง ฐานรองที่นอน บนที่นอน ขอบที่นอน ใต้ที่นอน โคมไฟข้างเตียง ตามขอบพรม โต๊ะเครื่องแป้ง เป็นต้น ปกติเรือดจะออกมาดูดกินเลือดคนในเวลากลางคืนและในที่มืด แต่อาจจะออกมาหากินในเวลากลางวันได้ถ้าต้องการเลือด เรือดมักจะหลบซ่อนตัวและอาศัยอยู่ตามขอบที่นอน ซอกเตียง ซอกเก้าอี้ ตามรอยแตกของพื้นห้อง ผนังห้อง และตามรอยแตกของอาคาร เรามักพบตัวเรือดตามอาคารสถานที่สาธารณะ เช่น โรงแรม โรงภาพยนตร์ รถไฟ รถโดยสาร โดยเฉพาะสถานที่สกปรกและมีคนจำนวนมากมาอยู่รวมกันอย่างแออัด เช่น เรือนจำ ค่ายผู้อพยพ ค่ายทหาร เอาละเมื่อรู้จักตัวเรือดกับโทษของมันแล้ว มาดูซิว่าเราจะป้องกันและกำจัดเรือดได้อย่างไรบ้าง จะป้องกันและกำจัดตัวเรือดอย่างได้ผล ต้องใช้การบูรณาการผสมผสานหลาย ๆ วิธีเข้าด้วยกัน เริ่มจาก การฝึกอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเรือด หลายคนคงสงสัยว่าทำไมต้องฝึกอบรมและให้ความรู้เรื่องเรือด ก็เพราะว่าการมีความรู้เรื่องชีววิทยาและนิเวศวิทยารวมทั้งการเข้าใจการป้องกันและกำจัดอย่างถูกวิธี จะทำให้เรือดถูกกำจัดได้แบบยั่งยืน การสำรวจแหล่งอาศัยของตัวเรือด ดำเนินการสำรวจตัวเรือดอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกซอกมุมของห้องอย่างสม่ำเสมอ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจเรือดได้แก่ ไฟฉาย ปากคีบ พู่กัน เหล็กแหลมขนาดเล็กสำหรับเขี่ยเรือดที่อยู่ในร่องหรือซอกเล็กๆ ขวดพลาสติกที่มีฝาปิดแบบเกลียวสำหรับใส่เรือด แว่นขยาย แบบฟอร์มบันทึกผลการสำรวจ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปสำรวจตัวเรือดกัน เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีเรือดอยู่ในบริเวณนั้น ต้องสังเกตจากเรือดทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และที่ตายแล้ว รอยเปื้อนมูลดำของเรือด คราบของเรือดที่ลอกทิ้งไว้ ไข่ของเรือดอาจฟักแล้วหรือยังไม่ฟักก็ได้ การป้องกันและกำจัดโดยไม่ใช้สารเคมี แบ่งเป็นวิธีทางกายภาพและการปรับสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบตัวเรือด วิธีกำจัดทางกายภาพทำได้โดย วิธีที่ 1 คือ ใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดพรม หลังจากดูดฝุ่นแล้วควรกำจัดเรือดที่อยู่ในถุงเก็บฝุ่นทันที ด้วยการแช่ถุงเก็บฝุ่นในถังซึ่งมีน้ำละลายผงซักฟอกเข้มข้นอย่างน้อย 1 ชั่วโมง วิธีกำจัดทางกายภาพวิธีที่ 2 คือ การใช้ความร้อนกำจัดเรือดที่ผ้าปูที่นอน ม่าน และเครื่องนอนเครื่องใช้ต่างๆ ทำได้หลายวิธี เช่น การต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย 10 นาที การซักแห้งหรืออบด้วยอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 30 นาที การใช้เครื่องพ่นไอน้ำร้อน ฉีดพ่นกำจัดบริเวณที่พบเรือด แต่ทั้งนี้ต้องฉีดพ่นให้โดนตัวเรือดในระยะใกล้
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Super Heat Steam นะครับ โดยใช้ความร้อนของ steam ที่อยู่ในเครื่องนะครับ เป็นตัวกำจัดแมลงนะครับ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น ใช้ความร้อน ซึ่งร้อนถึง 180 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เป็นระบบแห้งนะครับ เมื่อพ่นไปที่ เบาะหรือที่นอนเนี่ย มันก็จะความร้อนสามารถจะเข้าไปฆ่าตัวแมลง หรือเป็นพวกตัวเรือดที่ฝังอยู่ตามที่นอนนะครับ แล้วที่นอนจะไม่เปียกนะครับ
การใช้เครื่องทำความร้อนอบห้องให้อุณหภูมิในห้องสูง 50 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 3 ชั่วโมง หรืออุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 1 ชั่วโมง วิธีนี้จะสามารถกำจัดได้ทั้งไข่และตัวเรือดทุกซอกทุกมุมของห้อง ส่วนการป้องกันและกำจัดเรือดด้วยการใช้สารเคมีนั้น มีสารเคมีที่ใช้กำจัดแมลง 3 ประเภท คือ ประเภทผสมน้ำฉีดพ่น ประเภทสเปรย์อัดก๊าซ และประเภทรมก๊าซ สำหรับการรมก๊าซเริ่มมีความนิยมนำมาใช้ในการกำจัดแมลงในอาคารบ้านเรือนมากขึ้น โดยเฉพาะในต่างประเทศ แต่มีข้อเสียคือมีอันตรายสูงต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยง ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ในทันที ถ้าผู้ดำเนินการไม่สามารถปิดรอยรั่วต่างๆภายในห้องให้มิดชิด แล้วมีก๊าซรั่วออกไปสู่ภายนอก จึงต้องดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญและได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี เพื่อให้ปลอดภัยต่อมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อม คราวนี้เราก็รู้จักทั้งหน้าตาและวิธีป้องกันกำจัดตัวเรือดไม่ให้แพร่ระบาด และสร้างความเดือดร้อนมาสู่ตัวเรา รวมทั้งคนที่เรารักได้แล้วค่ะ